ใครที่เกิดวันเสาร์นะครับพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับผมดวงคนวันเสาร์ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันด้วยไพ่พลังตัวเลขนี้ครับงานธุรกิจคนวันเสาร์ โอกาสใหญ่งานเยอะแล้วก็อาจจะมีเรื่องที่เสียตังค์หรือเหนื่อยอึดอัดใจผสมอยู่ถ้าเราข้ามเรื่องเสียตังค์เรื่องอึดอัดใจไปก็คือการสร้างผลงานหรือได้ทำอะไรที่มันพิเศษในชีวิตก็ได้ถ้าเรามองอย่างนั้นเนาะแน่นอนว่าคนทำงานอยู่ในองค์กรก็จะมีเรื่องเครียดอึดอัดใจอาจจะโดนแย่งซีนคนกลั่นแกล้งแต่เราจะได้เขาเรียกว่าความพยายามความสามารถอยู่กับเราถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็รายจ่ายเยอะงานแยะประมาณนี้ เอาละถัดมาเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนใกล้ชิดครับ ก็อาจจะต้องระวังหงุดหงิดร้อนใจโดนใส่ร้ายนินทาหรือเจอความวุ่นวายใจคนรอบข้างนะครับแต่พลังที่เหนียวแน่นคุ้มครองก็ยังมีผสมอยู่ฉะนั้นถ้าใครที่มีพลังบุญก็จะผ่านเหตุการณ์คนรอบข้างที่วุ่นวายไปได้ถัดมาเรื่องของเงินและโชคมีหรือไม่ ก็เรื่องเงินอาจจะเป็นการใช้มากกว่ารายจ่ายน่าจะมาบึ้มๆแล้วก็แบบงงๆว่าเอ๊ะอันนี้ต้องจ่ายด้วยเหรอมันออกไปตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้อึดอัดใจเหนื่อยใจบ้างอย่างเดียวเลยอันนี้ผมบอกจากคนที่มีประสบการณ์เรื่องของการดูดวงชะตานะครับคนที่เขาทำงานด้านนี้บอกว่าคนที่ดูแล้วไม่ตรงตามดวงมีอยู่ประเภทหนึ่งคนที่ดีสุดๆทำกรรมดีเยอะๆไม่เป็นไปตามดวงและอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่เลวสุดๆทำแต่เรื่องไม่ดีจนดวงดีกลายเป็นดวงเสียฉะนั้นการกระทำในภพชาติปัจจุบันเป็นตัวแก้ปัญหาได้ดีที่สุดถ้าท่านมั่นใจในความดีก็จะราบรื่นครับ